สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะจ๊ะเนาะ ช่วงฤดูกาลของการเก็บเห็ดก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้องจ้า มีแต่คลิปเห็ดนะจ๊ะเนาะ บางคนก็จะคอมเมนต์ว่าเจ้าอยู่ประเทศใด อันเก็บเห็ดอยู่ประเทศสโลวีเนียเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ยุโรปนี่ล่ะ ประเทศสโลวีเนียเป็นประเทศน้อยๆ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรพี่น้องจ้า เนี่ย จุ่มนี่สี่ดอกพี่น้องจ้า โอ้ย งามแฮงพี่น้องจ้า มองไปดูแลตะลึง โอ้ย สวยงามแฮงเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะความสุขของคนมักเก็บเห็ดพี่น้องจ้า อีกจุ่มหนึ่งพี่น้องจ้า หนึ่ง สอง สาม ยามเห็นเห็ดดอกสีนี่แบบหัวแดงๆ แล้วก็แนมไปเห็นขาขาวๆ นี่ โอ้ย มีความสุขหลายพี่น้องจ้า โดยที่บ่รู้ว่าสิบรรยายจั่งใดเนาะจ้าเนาะ นอกเสียจากคนมักเก็บเห็ด คนมักเข้าป่า จะรู้พี่น้องจ้า ว่างามขนาดไหน อิ่มอกอิ่มใจขนาดไหนพี่น้องจ้า นี่มาอีกละแวกหนึ่งพี่น้องจ้า หนึ่ง สอง สาม โอ้ สีสวยมากๆ พี่น้อง มึง ตะเนาะตะแนะ เกิดอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ป่าพี่น้องจ้า ถ้าดอกน้อยๆ คงสิเห็นยาก แต่ว่าถ้าเป็นดอกใหญ่ขึ้นมาจั่งซี้ละ โอ้ เห็นได้สบายเลยจ้ะ เก็บเห็ดกันต่อพี่น้องจ้า
นี่ดอกนี่ โอ้ ขา ขาพี่น้องเนี่ย ขา ซ้ำน้ำฝนตกแฮง โอ้ย เบิ่งขาพี่น้องเอ้ย ขา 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 ฮะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอก โอ้ย งามแฮงเลย ฮอยเขาตัดขาไว้พี่น้องจ้า มันซ้ำน้ำพี่น้อง ซ้ำน้ำ เบิ่งขา เบิ่งขา โอ้ย เบิ่งขาพี่น้องเอ้ย ตีนเห็นอยู่ ก็ตัดขาเพิ่นไว้ ไปต่อพี่น้องจ้า ดอกหนึ่งพี่น้อง เล่นอยู่ผู้เดียว แถวที่เคยมาล่ะพี่น้องเอ้ย คนยังบ่ทันได้มาเด้ เบิ่งทรงทางนี่ ดอกหนึ่ง โอ้ย เกือบบ่เห็นแล้วนี่นะ ซ้ำน้ำแฮงพี่น้องเอ้ย อ้อ หักแล้วหัว แต่ขาใหญ่ๆ อวบอัน ดอกใหญ่กว่านี้ก็สิบ่พ้อพี่น้อง มันต้องพ้อดอกประมาณนี้แหละ ถ้าหักอยู่เด้อล่ะ เบิ่งพี่น้อง มันสิหักบ่ น้องเหลืองแล้วส่ำนี้ก็แซ่บ ลึดๆ เด้นี่ รุ่นนี้ลึดๆ พี่น้องเอ้ย แบ่งคักแท้นี่ ตัวนี้ อู้ กกขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กกขาใหญ่อยู่ ตะเมาะเตะเปะ อ้อ ขางามดีพี่น้องตัวนี้ ฝนตกชื่นฉ่ำ เห็ดถืกฝนก็สิเหลี่ยมแมบๆ นะพี่น้อง อ๊าด พี่น้อง สะดุดตาบักคักย่างมา เธอ ฮะ พุ่นน่ะ อู้ กกขา มีลูกมันบ่ เตินเทินอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่ โอ้ย งามมาก ป่าเขาลำเนาไพรคือเก่า โอ้ ตาฮัก แดดก็ออกแล้วพี่น้อง เริ่มออก ตาฮักดี สวยงามดอกนี้ เบิ่งลักษณะแล้วงามแน่นอน อย่า สวยจริงๆ เก็บอยู่ข้างถนนเลยพี่น้อง ถนนนี่นะ ย่างอ้อมๆ นี่แหละย่าน <laughs> นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง สวยๆ นะ ว้าย พี่น้อง กึกกึย กึกกึย บ่ละกึกกึย อุ้ย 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 ถ่ายรูปก่อน ไอ้พี่น้องเอ้ย งามคักแท้ นี่ล่ะ ปอดกกขา ว้าย มีน้องน้อยนะ ว้าย จุพี่น้อง เป็นหยังนี่ อิหยังนี่ อ้าย สวยๆ พี่น้องเอ้ย สวยปะ เอ้ยยา นี่ไหม ใกล้ถนนเด้ สาวหญิงนี่ ร้านอาหารที่กินนี่ก็เป็นโรงแรม ทางตรงนั้นก็เป็นที่เฮาจอดรถไว้นั่น แถวนั้น ที่ก็ย่างหาแถวนี้แหละ นี่ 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 พ้ออีกแล้ว ส่วนมากคนย่างเข้าไปทางในแหม